สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอเนื้อหาส่วนเสริมและข้อมูลเพิ่มเติมที่มีอยู่ในนิยาย แต่ไม่มีอยู่ในอนิเมะของเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วซีซั่นที่สอง part ที่สอง อี พี ที่สองถึงห้าเลยนะครับ โดยคลิปนี้นะครับที่มันต้องรวบรวมตอนเยอะขนาดนี้ก็เพราะว่าบรรดาพวกริมุรุเอาแต่นั่งประชุมกันซะส่วนใหญ่จนโดนแซวกันเลยนะครับว่าเปลี่ยนชื่อเรื่องไปเลยก็ดีนะ เป็นเกิดมาทั้งทีก็มานั่งประชุมกันซะแล้ว แน่นอนครับหยอกขำๆ โดยคลิปนี้นะครับเราจะรวบรวมเนื้อหาที่น่าสนใจของตอนที่หนึ่งถึงตอนที่ห้ามาเล่าสู่กันฟัง ใครที่ไปดูตอนที่สองถึงตอนที่ห้ามา แล้วอยากมาเพิ่มอรรถรสเพิ่มข้อมูลว่า เอ๊ะ ตรงนี้มีนะ ตรงนี้ไม่มี หรือเป็นข้อมูลส่วนเสริมตรงไหนที่น่าสนใจ หยิบยกมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมให้มากขึ้นนะครับ เอาละไปรับชมกันเลยครับ ในตอนที่ลาพัทนะครับ แอบเข้าไปในวิหารศักดิ์สิทธิ์ ลาพัทนั้นสัมผัสได้ถึงกระแสพลังเวท เป็นเวทที่ส่งผลต่อจิตใจ และสิ่งที่ทำให้ลาพัทรู้สึกถึงพลังเวทนี้ได้ ก็มาจาก unique skill จอมหลอกลวง หรือนักต้มตุ๋นทำงานขึ้นมานั่นเองครับผม และแต่เดิมทีแล้ว ศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิพจิมนั้น อยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ลูเบเรียส อีกทั้งยังจัดตั้งขึ้นเพื่อเผยแพร่ความศรัทธาต่อเทพลูมินัสเท่านั้น แต่ในปัจจุบันด้วยตัวตนของฮินาตะซาคางุจิทำให้ศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิพจิมแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และไม่ตกเป็นเบี้ยล่างของจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ลูเบเรียสอีกต่อไป นอกจากนี้ครูเซเดอร์หรือหน่วยอัศวินศักดิ์สิทธิ์คือเหล่าอัศวินที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่มวลมนุษย์ และก็เป็นฮินาตะนี่แหละครับ ที่เป็นคนฝึกฝนคนเหล่านี้ด้วยตนเอง ในระหว่างการพูดคุยนะครับลาพัทได้กล่าวถึงเทรนี่ว่าตัวเขานั้นแข็งแกร่งกว่า แต่ต้องไม่ใช่ในป่า โดยไดแอดนั้นจะแข็งแกร่งอย่างมากเมื่ออยู่ในป่า นอกจากนี้จากความสามารถพิเศษของเผ่าพันธุ์ทำให้ teleport ผ่านพฤกษาพันธุ์ได้ และยังมี Plant Whisper หรือเสียงกระซิบแห่งพันไม้ทำให้ไดแอดสามารถแบ่งปันข้อมูลทุกอย่างให้กันและกันได้อีกด้วย จากนั้นนะครับ พอลาพัทถามคาซาลีมเกี่ยวกับจอมมารแวมไพร์ก็ได้ความว่าจอมมารแวมไพร์นั้นมีฝีมือทัดเทียมกับคาซาลีม ซึ่งเป็นช่วงที่คาซาลีมแข็งแกร่งที่สุดแล้วด้วย โดยคาซาลีมนั้นนะครับเป็นอดีตจอมมารที่รอดจากมหาสงครามเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนมาถึง สาม ครั้ง ซึ่งในตอนนั้นจอมมารยังมีกันอยู่แค่ หก คน และจอมมารแวมไพร์ก็อยู่มาก่อนจอมมารคาซาลีมซะอีก ซึ่งในตอนนั้นคาซาลีมก็ได้วิวัฒนาการจากเอลฟ์ไปเป็น Dead Man หรือผู้วายชน และคาซาลีมยังมี unique skill ผู้ออกอุบาย หรือจอมวางแผนอีกด้วย สำหรับเวทที่เอรันโดปล่อยออกมานั้นมีชื่อว่าอาคมอัคคีระเบิดระดับสูง โดยอาคมนี้เป็นหนึ่งในอาคมที่ยากที่สุดในเวทสายอัคคีเลยทีเดียว เวทสายอัคคีเป็นหนึ่งในเวทสายธาตุเริ่มตั้งแต่ Fire หรือลูกไฟ จนพัฒนาไปเป็น Fireball หรือมหาเวทดวงเพลิง และเพิ่มความยากขึ้นไปอีกเป็น Firewall หรือมหาเวทกำแพงเพลิง และ Firestorm หรือมหาเวทวายุเพลิง ซึ่งระดับความยากที่เพิ่มขึ้น จะทำให้ขนาดและอานุภาพเพิ่มขึ้นไปด้วยนั่นเอง ซึ่งอาคมอัคคีระเบิดระดับสูงนี้ ก็เป็นเวทมนต์ผสมผสานที่มีการรวมกันของเวทอัคคีที่มีคุณสมบัติเผาไหม้ และเวทสายระเบิดที่มีคุณสมบัติเป่ากระจุย ซึ่งนี่เป็นการยกระดับเวทมนต์ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าเวทสายอัคคีระเบิดนั่นเองครับ สำหรับออร่าที่ริมรุปล่อยใส่เอราโด สิ่งนี้คือจิตคุกคามแห่งจอมมาร ซึ่งความสามารถนี้เกิดจากการรวม skill ต่างๆ เช่น คมคูและจิตต่อสู้เวทมนต์เข้ามาอยู่รวมกันครับ สำหรับเบเลต้า การที่ริมารุวิวัฒนาการเป็นจอมมาร ตัวเบเลต้าเองก็ได้รับ gift เช่นเดียวกัน โดยเบเลต้าได้วิวัฒนาการจากอาร์คดอลหรือตุ๊กตาขุนพลมารไปเป็น Chaos Doll หรือตุ๊กตามารศักดิ์สิทธิ์ และยังมี Uni skill ผู้กลับกรอก หรือปีศาจขวางโลก ที่ทำให้เบเลต้านั้นมีคุณสมบัติที่ไม่น่าเข้ากันได้ อย่างมารและความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวคนคนเดียวกัน โดย Uni skill ผู้กลับกรอกนี้จะทำให้ได้ความสามารถที่ตรงข้ามกันมาครับ ในกรณีของเบเลต้าที่มีคุณสมบัติของ demon หรือเผ่าปีศาจอยู่แล้ว ก็ทำให้มีพลังของ Angel หรือเผ่าทูตสวรรค์เพิ่มขึ้นไปอีก และภายในร่างของเบเลต้าก็มีแกนจิตวิญญาณเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วหลอมรวมกับแกนปีศาจที่มีอยู่เดิม ซึ่งสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาก็คือแกนมารศักดิ์สิทธิ์ และนี่ก็ทำให้เบเลต้าสามารถควบคุมคุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นจุดอ่อนของตัวเองได้อีกด้วย และตรงนี้นะครับก็ทำให้ริมารุคิดว่าเบเลต้าได้ skill ที่โคตรโกงมา แต่ราฟาเอลก็ได้แจ้งว่า Uni skill ผู้กลับกรอกได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกับ ultimate skill อูริเอลแล้วด้วย และด้วยบงการกฎเกณฑ์จะสามารถจำลองแกนมารศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้ แต่ก็ต้องใช้วัตถุดิบในการทำขึ้นมา เรียกได้ว่าริมารุเองนะโกงกว่าแล้วนะ สำหรับกองทัพเคลแมนจำนวน สามหมื่น ตน จากคำรายงานของโซเอพบว่าทหารในกองทัพร้อยละแปดสิบมีความสามารถอยู่ในระดับ rank B ส่วนที่เหลือจะมีความสามารถอยู่ในระดับ rank A ลบซะส่วนใหญ่ ซึ่งพวกผู้บัญชาการก็จะมีความสามารถอยู่ในระดับ rank A เท่านั้น และสำหรับเหล่าผู้บูชามังกร คนเหล่านี้มีอยู่ไม่ถึงแสนคน โดยผู้นำก็คือมิดเลที่ถืออำนาจสูงสุด แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นหากมิดเลทำเรื่องที่ไม่เข้าท่า บรรดานักบวชที่คอยสนับสนุนมิดเลก็มีสิทธิ์ถอดถอนเขาออกจากตำแหน่งผู้นำได้ และประชากรโดยทั่วไปที่อยู่ที่นั่น บรรดาพวกผู้ใหญ่ก็มีความแข็งแกร่งที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกับ rank C แต่พวกเขาเป็นพวกรักสงบจึงไม่ก่อปัญหาอะไร ส่วนผู้ที่แข็งแกร่งจริงๆ และเป็นปัญหาจริงๆ คือกลุ่มนักบวชที่มีสมาชิกราวๆหนึ่งร้อยคน ทีนี้เรามาที่กองทัพของริมุรุกันบ้างครับ ซึ่งประกอบไปด้วยทหารของยูราซาเนียจำนวน หมื่น นาย ซึ่งแต่ละนายนั้นมีความสามารถอยู่ในระดับ rank B แต่หากกลายร่างสัตว์ ระดับความสามารถจะเลื่อนขึ้นไปอยู่ระดับ rank A ลบ กลุ่มถัดมาคือพวกกอบลินไรเดอร์หนึ่งร้อยตน ซึ่งหลังจากที่ริมุรุวิวัฒนาการ กลุ่มนี้ก็ได้รับ extra skill แสดงอัตลักษณ์ ซึ่งหากใช้งานก็จะสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วด้วยสี่ขา และความแข็งแกร่งก็เท่ากับ rank A ลบเลยทีเดียว ถัดมาคือเผ่าออกจำนวน สามร้อย ตน ซึ่งหน่วยนี้เป็นหน่วยอารักขาที่ขึ้นตรงต่อเบนิมารุ และได้รับการตั้งชื่อว่าคูเรไนหรือกลุ่มเพลิงสีชาติ ซึ่งแต่ละตนนะครับ มีความสามารถอยู่ในระดับ rank A ลบ ต่อไปเป็นฮอบกอบบินจำนวน สี่พัน ตน ที่มีชื่อว่า Green Number ซึ่งพวกนี้มี skill บงการเพลิงผลาญและต้านทานการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ และแต่ละคนนะครับ มีแรงเทียบเท่ากับระดับ rank B ต่อไปเป็นหน่วยรบของเกลโด Yellow Number โดยไฮออกกลุ่มนี้ก็ได้ skill อย่างพวกเสริมแกร่งร่างกายมา นั่นก็คือ Extra Skill กำลังช้างสาร แปลงเกาะทั่วกาย และกำแพงเหล็ก ส่วนผู้หัวหน้าหน่วยก็ยังได้รับ Extra Skill ควบคุมดิน ที่สามารถใช้ควบคุมดินได้อย่างใจนึกเพิ่มมาอีกด้วย และความต้านทานก็มี ต้านทานการโจมตีทางกายภาพ ต้านทานความเจ็บปวด การกัดกร่อน กระแสไฟฟ้า และอัมพาต และนอกจากนี้นะครับ ทุกคนจะมีโล่คาริชิว หรือโล่เกล็ดวนวายุ ซึ่งโล่นี้ก็มีความสามารถอยู่ในระดับ unique และทำมาจากเกล็ดของคาริบดิส ซึ่งกองกำลังนี้นะครับก็มีสมาชิกถึง ห้าพัน ตน และทุกตนก็มีความสามารถอยู่ในระดับ rank B ต่อไปนะครับคือพวกดาโกนิลที่มีกาบิลเป็นผู้บัญชาการ ซึ่งแต่เดิมพวกนี้ก็แข็งแกร่งอยู่แล้ว เนื่องจากเป็นเผ่าที่มีความสามารถสูง เลยมีระดับความสามารถอยู่ในระดับ rank A ลบ จากนั้นเมื่อได้รับ gift ของริมุรุเข้าไป ก็ไปปลุกเลือดมังกรให้แข็งแกร่งขึ้นยิ่งกว่าเดิม นอกจากนี้นะครับยังได้ skill เฉพาะ Dragon Body หรือแปลงร่างนักรบมังกรเพิ่มเข้าไปอีกด้วย และยังมีบางตนที่ได้รับ Flame Breath หรือลมหายใจอัคคีสีนิล หรือไม่ก็ Thunder Breath หรือลมหายใจอัศนีสีนิลเข้าไปอีกด้วย แต่กาบิลได้มาครบทั้งสองอย่างเลยครับ และหน่วยนี้นะครับก็ได้รับชื่อว่าฮีริวหรือฝูงมังกรบินที่มีสมาชิกหนึ่งร้อยตนนั่นเอง และมากันที่หน่วยรบสุดท้าย เป็นหน่วยรบที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมา ซึ่งถูกวางให้เป็นหน่วยอารักขาริมุรุ จัดขึ้นโดยคนที่ฟื้นจากความตายจำนวนหนึ่งร้อยตน ซึ่งทุกคนในหน่วยนี้นะครับได้รับ Extra Skill ความทรงจำสมบูรณ์ และฟื้นฟูตนเอง ซึ่งสมาชิกในหน่วยนี้ก็ถูกฝึกด้วยการฝึกสุดโหดโดยชิออนเอง และในปัจจุบันนะครับ สมาชิกทุกคนมีความสามารถอยู่ในระดับ rank C และได้รับชื่อหน่วยว่าโยมิกาเอริหรือกลุ่มนักสู้สีม่วง แต่รอบนี้นะครับ พวกเขาได้เฝ้าอยู่เทมเพสแทน และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถูกใจกันบ้างไหมเอ่ย ถ้าถูกใจนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทำคลิปต่อไป และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่จากช่องของเรานะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม จากนั้นนะครับ ถ้าใครอยาก support พวกผมโดยตรง ตอนนี้ช่องผมมีฟีเจอร์ Super Thanks แล้ว มา donate กันได้เลยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับผม เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ